โธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เมนาโถ
พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
สังโฆ
เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เมนาโถ
พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
สังโฆ
เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม
เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
สังโฆ
เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
พุทโธ เมนาโถ พระพุทธ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม
เมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
สังโฆ
เมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า